สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีเบาะมาให้ทำอีกแล้วนะครับ เป็นเบาะเวฟ110ไอนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าจะให้ปาด แล้วก็เปลี่ยนหนัง ปาดทรงสองชั้น แล้วก็เปลี่ยนหนังสีแดง leather เย็บด้ายดำ ก็เป็น โลโก้ชื่อร้านของผมนะครับ ก็เป็นหนังสีแดงตัวนี้นะครับ สีแดง leather อันนี้ก็เพิ่งจะสกรีนเสร็จ ลูกค้าอยากได้สีแดงนะครับ ก็เลยต้อง สกรีนให้ใหม่ เอาโลโก้ด้วยนะครับ